ถ้าผู้หญิงเจอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไง นี่แกแอบถ่ายฉันได้ยังไงฮะ อุ้ย อ้าวโทรศัพท์ปลอมนี่ นี่ทำไมต้องตั้งใจทำให้เข้าใจผิดกันแบบนี้ด้วยอ่ะ
นี่ คิดบ้าอะไรของคุณเนี่ย จิตใจสกปรกความคิดก็สกปรกคิดยังไงมันถึงมาใส่ร้ายพวกเราฮะ
นี่ รีบขอโทษพวกเราเลยนะถ้าไม่ขอโทษอ่ะคลิปนี้ลงโซเชียลดังแน่
อะไรเนี่ย
ทุกคนครับทุกคนครับผู้หญิงคนนี้เขาใส่ร้ายพวกผมครับไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอ่ะ
เอ้ยหน้าไม่อายว่ะเฮ้ย
แต่งตัวแบบนี้ยังกล้าไปใส่ร้ายคนอื่นอีกเหรอวะ
เออนั่นดิ
คนแบบนี้มีในสังคมด้วยเหรอวะโอ้
หยุดถ่ายนะฉันไม่ได้ทำสองคนนี้เขาตั้งใจจะแกล้งฉัน
นี่ แล้วใครใช้ให้เธอมาโวยวายใส่ร้ายพวกเราอะสมควรโดนแล้วแหละ
เฮ้ยไปเถอะ
หยุดถ่ายนะหยุดถ่ายสิ
เฟิร์สดูนี่ดิ
ทุกคนครับตอนนี้เรายื่นเรื่องฟ้องร้องผู้หญิงคนนั้นไปแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ support พวกเราด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนจัดไป
เขาล่อเหยื่อไม่ได้ ก็เลยใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็โดนฟ้อง สมหน้านะ
นี่ แอบถ่ายกันเหรอเอาโทรศัพท์มานี่เลยนะเอามาเลย
ใครถ่ายเธอ เธอแย่งมือถือฉันแบบเนี้ย ระวังเธอจะโดนฟ้องอยู่นั่นนะ
นี่
ไปดีกว่าเพื่อน
เฟิร์ส แล้วเราทำไงกันดีอะ
คนพวกนั้นทำแบบนี้เพื่อเราต่อต้านพอเราโวยวายก็ขู่จะฟ้องเรา ทรมานจิตใจเราทางอ้อม หลังจากนั้นก็ทำให้เราไม่มีที่อยู่บนสังคม
แต่พวกเขาเป็นคนทำผิดนะทำไมพวกเราต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ด้วยล่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอน6 โมงนะครับบ๊ายบาย
ในที่สุดเราก็มาถูกทางสักทีป่ะทิชชู่เราหาโคตรดีเลย
ใช่ ทำแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายหรอวะ
อุ้ย มึงนี่มันโง่จริงๆเลย ชื่อเสียงของผู้หญิงคนนั้นมีค่าแค่ไหนกันเชียววะ มันก็แค่เสียชื่อเสียงเองเกี่ยวอะไรกับพวกเราวะ ดูแล้วเขาไม่ใช่คนธรรมดา เราไปแอบถ่ายกันอีกดีกว่า ไป จัดไป เขาก็บอกว่าอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไหนวะ ไม่เห็นมีหมาตัวเลย
เฮ้ย ถึงแล้วนะเว้ย
มาหาฉันกันเหรอจ๊ะ
นี่เธอยังกล้ามาเจอพวกเราอีกเหรอ ฉันรู้นะ ว่าเธอทำอะไรอยู่
แหม พี่ชายคะ เฟิร์นรู้สึกผิดไปแล้วอ่ะ งั้นเอางี้ไหมคะ เดี๋ยวเราสามคนเข้าไปในห้องกัน ถ้าพวกพี่อยากทำอะไรอ่ะ ทำได้หมดเลย
เธอพูดแล้วนะ
นี่ ถ้าเธอบริการพวกเราดีอ่ะ จะถอนฟ้องให้นะ ทนไม่ไหวแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวพวกพี่เข้าไปในห้องกันก่อนเลยนะคะ
เฮ้ย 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 นี่พวกเธอทำบ้าอะไรเนี่ย ที่ไงถึงมาจับพวกเราเนี่ย แล้วถ่ายคลิปทำไม ฮะ แบบนี้มันผิดกฎหมายนะ เดี๋ยวจะแจ้งความจับให้หมดเลย
คิดมากไปหรือเปล่า
นี่ แล้วพวกแกสองคนมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายพวกเรา และสภาพอย่างพวกแกเนี่ยนะ น่าถ่ายมากมั้ง
ใช่ นิสัยสันดานแย่ๆแบบพวกแกสองคนอะโดนแค่นี้มันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
เฮ้ยจะถ่ายบอกว่าอย่าถ่ายไง เฮ้ย
จำใส่กระโหลกเอาไว้เลยนะ พวกแกสองตัวกล้าถ่ายพวกเรา พวกเราก็กล้าถ่ายคืนเหมือนกัน คิดว่าเป็นผู้ชายจะทำอะไรผู้หญิงก็ได้งั้นเหรอ ต่อไปเนี่ยพวกแกสองคนน่ะ ดังแน่ เตรียมตัวไว้ได้เลยไอ้ขยะสังคม
เฮ้ยจะถ่ายบอกว่าอย่าถ่ายไง
ขอร้องเถอะ
เฮ้ย
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษ อย่า